สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับข่าวสารและสาระดีๆ ที่มีประโยชน์เช่นเคยนะครับ กับสมาคมประสานงานรถรับจ้างสุวรรณภูมินะครับ โดยทีมฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสมาคมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับข่าววันนี้นะครับจะเป็นข่าวสารที่เกี่ยวกับสมาชิกรถแท็กซี่ ภายในสนามบินสุวรรณภูมิของเราโดยเฉพาะกันเลยนะครับผม โดยข่าวแรกนะครับจะเป็นข่าวการเปิดใช้พื้นที่ จุดจอดรถพักคอยแท็กซี่นะครับของสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเป็นทางการ โดยเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน คุณกิรติ กิจมานะวัฒน์นะครับ ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี โดยมีท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ คุณกิติพงศ์กิติกจรให้การต้อนรับ พร้อมทั้งนายกสมาคมประสานงานรถรับจ้างสุวรรณภูมิ คุณพลบฉายินทุ แล้วก็สมาคมแท็กซี่สาธารณะไทย คุณสฤษดิ์ใจเที่ยง และที่ขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนสมาชิกรถแท็กซี่ในสนามบินสุวรรณภูมิที่รอบริการในวันนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากได้ทำพิธีการเปิดใช้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผม ท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คุณกีรติ กิจมานวัฒน์นะครับ ท่านก็ได้เดินทางเยี่ยมชม พร้อมทั้งทักทาย พูดคุย สอบถามความคิดเห็นกับเพื่อนๆสมาชิก ที่กำลัง เข้าไปรับผู้โดยสารอย่างเป็นกันเองด้วยนะครับในวันนั้น
คือคันเล็กยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
อยากได้ เอส ยู วี
ครับผมอย่างเช่นรถที่คุณว่าที่กำลังจะหมดอายุที่สองปีที่มัน ปีเนี้ยท่านท่านนายกที่
อีกสองปีก็หมด
ก็ก็กำลังจะหมดอายุพอหมดอายุปุ๊บมันไม่มีรถอย่างที่นั่งที่เป็นสหกรณ์มาเสริมดังนั้นถ้ามันเสริมไม่ได้เนี่ยพวกผมกำลังทำเรื่องอยู่ที่จะปรับเป็น
อีกสองปีหมด
วี ไอ พี เพื่อที่จะไป มันก็ปรับไป เอ อาร์ พี เพื่อต้นทุนมันจะได้ถูก ถ้าเกิดไฟฟ้าไม่มีมาเนี่ยครับถ้ามันไม่ไม่มีมาปุ๊บมันก็ต้องเป็นยกพวกผมต้องเป็น
เรียกให้ไฟฟ้าเข้ามา
ใช่ครับต้องเป็นก็ต้องเป็นสามแถวเนี่ยฮะถ้าเป็นสองล้อเนี่ย
สาม ขอเชิญทุกคนหน้า ให้กับนี่หน่อยครับหนึ่งสองสาม
อีกทั้งท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คุณกีรติ ยังได้สอบถาม เ, เรื่องรถแท็กซี่ไฟฟ้า อี วี ที่มีให้บริการอยู่ภายในสนามบินสุวรรณ กับนายกสมาคมประสานงานรถรับจ้างสุวรรณภูมิคุณพันลบนะครับว่า จำนวนรถที่มีให้บริการตลอดจน สถานีชาร์จไฟฟ้าให้กับรถไฟแท็กซี่รถไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คุณกีรติ ให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับและยังให้สมาคมเนี่ย จัดเตรียมข้อมูลถึงรถแท็กซี่ไฟฟ้าที่มีขนาดเจ็ดที่นั่งเข้ามา เพิ่มบริการ ในสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ เข้ามาพูดคุยกันในระยะเวลาอันใกล้นี้ด้วยนะครับก็สมาคมก็คงจะต้องจัดเตรียม ข้อมูลในการที่จะ สรรหารถ เจ็ดที่นั่งเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้าซึ่งปัจจุบันรถไฟฟ้าเจ็ดที่นั่งภายในสนามบินสุวรรณภูมิยังไม่มีให้บริการนะครับจะเป็นพวกรถน้ำมัน รถก๊าซ แอล พี จี เอ็น จี วี กันไป นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ถือเป็นข่าวดีนะครับกับการที่รถแท็กซี่ไฟฟ้าเจ็ดที่นั่ง จะมีเข้ามาบริการในสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งในรายละเอียดตรงนี้ถ้ามีความคืบหน้าประการใดนะครับ ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมประสานงานรถรับจ้างสุวรรณภูมิก็จะนำมาเสนอให้กับพี่น้องชาวแท็กซี่ได้รับทราบกันต่อไปครับผม ไปที่ข่าวต่อไปครับกับข่าวต่อเนื่องกันนะครับ หลังจากที่ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับลานจอดรถพักคอยสนามบินสุวรรณภูมิ ในวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับก็ได้มีการทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะครับ จากวัดศรีวลีน้อยและก็ได้มีการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกเพื่อนๆแท็กซี่และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารงานขนส่งท่าอากาศยานท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับโดยครั้งนี้นะครับผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคุณกิตติพงศ์กิติกจรนะครับได้เดินทางมาร่วมงาน โดยมีคุณสอนเพชร คลังศรีนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการขนส่งท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้การต้อนรับ
นะครับที่จะต้องที่จะใช้เอาการใส่บาตรนะครับ เชิญเชิญได้นะครับ
โดยในช่วงเช้านะครับก็จะมีพิธีใส่บาตรให้กับพระสงฆ์นะครับซึ่งทั้งจากผู้อุปการะคุณที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากับทางสมาคมนะครับได้แก่บริษัทน้ำมัน พี ที นะครับแล้วก็มีบริษัท อี วี มีพัฒซึ่งเป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้าที่อยู่บริการในสนามบินนะครับบริษัท Green ทู นะครับแล้วก็ตลอดจนบรรดาร้านค้าต่างๆในลานพักคอย รวมทั้งเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและพี่ๆเพื่อนๆ ให้บริการรถแท็กซี่สนามบินสุวรรณภูมิเข้าร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ครั้งนี้เป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากนั้นครับก็เป็นการสวดพระพุทธมนต์นะครับให้ความโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย มีการประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นความสิริมงคลให้กับเจ้าที่การท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพี่ๆเพื่อนๆรถแท็กซี่ร้านค้า แก่ผู้เข้าร่วมงานกันทั่วหน้านะครับ แล้วก็มีการแจกอาหารเครื่องดื่มให้กับเพื่อนๆพี่ๆแท็กซี่ในลาน นำไปรับประทานกันอีกด้วยนะครับผม ครับ ก็จบกันไปครับกับ รายงานข่าวสารดีๆ ในครั้งนี้นะครับซึ่งในโอกาสต่อไปฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมประสานงานรถรับจ้างสุวรรณภูมิ ก็จะมีรายการดีๆมานำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรายการเกี่ยวกับการ ประเด็น ที่สำคัญสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริการในหลายๆมุมนะครับ ในประเด็นทั่วไป ได้รับรู้รับทราบ ในมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับตรงนี้เราก็จะมีต่อไปในอนาคต หรือจะเป็นรายการเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์เครื่องยนต์กลไกต่างๆให้ความรู้ไปยังเพื่อนๆร่วมอาชีพด้วยกันตลอดจน ประชาชนทั่วไปได้รับทราบรับรู้ด้วยนะครับแค่ กดติดตามนะครับกดแชร์กดชอบ จะได้ไม่พลาดนะครับกับข่าวสารดีๆรวมทั้งรายการที่มีประโยชน์ต่อไปในอนาคตที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมประสานงานรถรับจ้างจะจัดทำในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสต่อไปก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ